ตกลงรถหาถ้าบาบา ตกลงที่มาเพราะบาบา
โอ้โห ทำไมเก่งอ่ะเอาไหม
โอ้โห โอ้โห
อันนี้แปลงร่างได้ใช่
ทำได้เลย
นี่
ไหม
กลับบ้านเลยครับ
ใช่ค่ะ
เอากลับบ้านเลยเหรอครับอ๋อเดี๋ยวรอพี่เขาใส่ถุงก่อนไหมครับโอ้โหดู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 นี่ ได้ออกมาเที่ยวงานนะครับดูดูพาเด็กออกมาเปิดหูเปิดตา
กดไลค์กดแชร์ติดตามลูกด้วยครับ
สวัสดีครับ อ่าวันนี้พาคอปเตอร์มาเดินเที่ยวงานหัวสนามบินนะครับนี่ครับ มาลอง test ของเล่นของร้านของเล่นเขาหมดเลยนะครับนี่ ป้าจะซื้อของเล่นข้างในให้เห็นไหมครับที่เขา ที่เขาสอยลงมานั่นนะ
อันนี้แปลงร่างได้
ดูยังไม่ยอมไปนะครับ
เป็น transformer
เดินเล่นอยู่ตรงนี้นี่นี่
เลยเอาเปล่า
ใจจริงอยากได้เคนอันนี้นะ ไปแล้วไปแล้วป้าเอาของเล่นมาล่อไปดูแล้ว โอ้โหโอ้โห
นี่
โอ้
อันนี้แปลงร่างได้เอาเปล่า
โอ้โหแปลงร่างได้ทุกคันเลยอ่ะเออ
แปลงโอ้แปลงร่างได้ทุกคัน
เท่มาก
เอาเปล่า
เอาเปล่า
เออ
อะไรแล้วลูกอะไรตัวอะไรบอกป้าสิ
อันนี้ตัวอะไรตัวอะไร
เท่มากเลยลูก
ตกลงรถหาถ้าบาบา ตกลงที่มาเพราะบาบา
โอ้โห ทำไมเก่งอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เอาไหมเอาอันนี้เนาะ
เอาไหมเอาไหม
โอ้โหทำไมตัวเล็กแต่ความจำเขาดีจังเลยอ่ะ
เอาไหมเอาอันนี้ไหม
เอาไหมครับเอาไหมครับ
เอาไหม
ทำไมหนูเก่งจังเลยลูก
อ่ะอันนี้มีแค่แผงเดียวใช่ไหมคะ
โอ้หมดแล้วอะ
โอ้มีชุดเดียวด้วยลูกจะเอาหรือเปล่า
เอาไหมเอาไหม หุ่นแปลงเอาเปล่าหรือเอาหุ่นแปลงร่างอันอื่น
หรือว่านี่มีหุ่นแปลงร่างตัวใหญ่เอาไหม นี่ตัวใหญ่ก็มีนะครับนี่
เอานี้ไหมเอาตัวใหญ่ไหม อันนี้ไม่เอาเอาอันนี้เหรอ
ไม่เอา อ๋ออยากได้ชุดนี้นะครับอ่านี่
อันนี้แม้มันมีเยอะดีเนาะ อันนี้แปลงร่างได้ใช่ไหม
เออ
กลับบ้านเลยครับ
เอากลับบ้านเลยเหรอครับโอ้เดี๋ยวรอพี่เขาใส่ถุงก่อนไหมครับ อ่าคอปเตอร์ตกลงคอปเตอร์ได้หุ่นยนต์แปลงร่างดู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 ความคึกความคึกนะครับ
โอ้ยเขาตัวเล็กแต่เขาฉลาดมากเลย
อ่าเดี๋ยวคอปเตอร์กลับบ้านก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คอปเตอร์ด้วยนะครับวันนี้คอปเตอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ อ่าบ๊ายบาย บ๊ายบายด้วย เอาเอาเอางงงงงงดูเด็กงงเด็กงงนะครับดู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 เอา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 เต้นเต้นเต้นเยอะ เต้นเยอะเยอะเยอะเพลงอะไรเพลงอะไรร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหดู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 นี่ ได้ออกมาเที่ยวงานนะครับดูดูพาเด็กออกมาเปิดหูเปิดตา
มักง่ายทำช่วย